สำหรับ Muse Trip Persernal Traveller พระราชวังพญาไท EP 2 ในวันนี้ เราจะพาทุกท่านเดินทางไปที่พระราชวังพญาไทอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ทุกท่านจะได้เข้าไปเยี่ยมชมภายในพระที่นั่งต่างๆ ของหมู่พระที่นั่งในพระราชวังพญาไทซึ่งประกอบไปด้วย พระที่นั่งพิมานจักรี พระที่นั่งไวกูณฐเทพสถาน พระที่นั่งศรีสุทธานิวาส พระที่นั่งเทวราชสภารมย์และพระที่นั่งอุดมวนาภรณ์จะมีความสวยงามแค่ไหนไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับออมอีกแล้วนะครับ กับ Muse Trip Persernal Traveller พระราชวังพญาไท EP ที่ 2 วันนี้เนี่ยออมจะพาทุกคนเข้าไปเจาะลึกชมภายในพระที่นั่งแต่ละพระที่นั่งของพระราชวังพญาไทต้องบอกว่าแต่ละพระที่นั่งเนี่ยก็มีสถาปัตยกรรมการตกแต่งที่แตกต่างแล้วก็ไม่ซ้ำกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะครับออมจะพาทุกคนไปหาพี่นุ ให้พี่นุเนี่ยช่วยพาเราไปเยี่ยมชมด้านในกันดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ พี่นุครับวันนี้พี่นุจะพาออมไปชมพระที่นั่งอะไรบ้างครับในพระราชวังพญาไทครับ
วันนี้พี่จะพาน้องออมไปชมพระที่นั่งของพระราชวังพญาไทคือฝ่ายหน้าและฝ่ายในนะครับ
ครับ
เริ่มจากพระที่นั่งพิมานจักรีนะครับ
ตรงกลางนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมแล้วไวกูณเทพยสถานนะครับแล้วก็พระที่นั่งอุดมวนาภรณ์นะครับส่วนฝ่ายในก็จะเป็นพระที่นั่งศรีสุทธานิวาสนะครับรวมทั้งท้องพระโรงเทวราชสภาลงด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ ตรงนี้ครับพี่นุแล้วพระที่นั่งแรกที่พี่นุจะพาไปครับเป็นพระที่นั่งอะไรครับ
พี่จะพาน้องออมเริ่มต้นที่พระที่นั่งพิมานจักรีเป็นพระที่นั่งแรกครับ
โอ้ได้เลยครับพี่นุนั้นเราไปกันเลยนะครับพี่นุ
เชิญครับ
โอ้พี่นุครับห้องนี้สวยมากเลยครับเดิมเนี่ยห้องนี้เคยใช้งานเป็นอะไรอะครับพี่นุ
ครับ ครับน้องออมลองสังเกตนะครับบนเพดานห้องเนี่ยจะมีลายภาพเขียนนะครับ
อ๋อครับ
ลายภาพเขียนเนี่ยจะออกไปทางผลไม้ออก
อ๋อเหมือนผลไม้ครับพี่นุ
เป็นองุ่นบ้างเป็นลูกพีชลูกแพรบ้างเนี่ยครับ
อืม
ห้องนี้ก็จะถูกบริบทก็คือเป็นห้อง เสวย
ห้องเสวย
ห้องเสวยเพราะว่าลายภาพเขียนก็จะสอดคล้องกับ
อ๋อ กับ
การใช้งานของแต่ละห้อง
อาหารต่างๆแล้วปัจจุบันนะครับห้องนี้คือใช้งานเป็นอะไรครับพี่นุ
ครับผม ปัจจุบันนี้นะครับห้องนี้มันเป็นห้องที่เราสามารถจัดนิทรรศการหมุนเวียนนะครับเอาไว้สำหรับผู้ที่มาติดต่อหรือเยี่ยมชมพระราชวังพญาไทหรือคนที่เดินผ่านสามารถแวะเข้ามาชมนิทรรศการต่างๆที่เราจัดหมุนเวียนในแต่ละเดือนนะครับ
อืม ครับ
เพื่อให้เกิดการกระตุ้นการเรียนรู้นะครับว่าพระราชวังพญาไทเนี่ยอดีตเคยเป็นอะไรบ้าง
อืม ครับ
และปัจจุบันนี้เป็นอะไรเราก็พยายามจะหมุนเวียนเข้ามาจัดในห้องนี้ครับซึ่งเป็นห้องเล็กๆแล้วก็สามารถคนอ่านได้ในช่วงเวลาอันสั้นแล้ว
ครับ
ก็ถึงจะผ่านไปครับ
พี่นุครับห้องเนี้ยครับเดิมเนี่ยเคยใช้งานเป็นอะไรครับพี่นุ
ครับ น้องออมครับห้องนี้นะครับเราก็จะเป็นห้องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าเป็นห้องท้องพระโรง ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ที่จะเฝ้าพระองค์ท่านได้ต้องเป็นข้าราชบริพารที่ใกล้ชิดติดพระองค์เท่านั้นที่จะมาเข้าเฝ้าได้ในห้องนี้นะครับผม
อ๋อ อ๋อครับพี่นุ
ได้
แล้วมองขึ้นไปด้านบนเนี่ยเราจะเห็นเป็นเหมือนภาพเขียนสีต่างๆอันนี้คือเป็นของเดิมหรือเปล่าครับพี่นุ
ภาพเขียนสีที่น้องออมกำลังเห็นอยู่เบื้องหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่าลายของเขาเนี่ยแม้กระทั่งสีที่ให้ไว้เนี่ยเป็นของเดิมนะครับ100 ปีคู่กับพระราชวังพญาไทมานะครับเนื่องจากเราจะสังเกตว่าห้องนี้เขาจะอยู่ตรงกลางนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ อืมครับ
เขาก็จะไม่โดนแดดหรือโดนน้ำฝนเข้ามาทำลายภาพเขียนเขาเท่าไหร่ครับ
อืมส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเดิมทั้งหมด
ก็ทำให้เขา ใช่ครับได้ครับ
ครับพี่นุ แล้วมองขึ้นไปอีกด้านบนมีไฟด้วยเป็น chandelier อันนี้ก็คือของเดิมเหมือนกันใช่ไหมครับ
เชนเดเลียที่เราเห็นนะครับข้างๆกลมๆนี่จะประดับด้วยลายดอกกุหลาบ
อ๋อ
เห็นไหมครับ
ครับ
ตัว chandelier เนี่ยจะทำด้วยทองเหลืองอันนี้เป็นของคู่กับห้องนี้มาแต่เดิมนะครับก็ถ้าปัจจุบันก็เรียกได้ว่าอยู่ติดคู่กับห้องมา100
อ๋อ
ปีนะครับ 100 ปีพอดีเลยครับ
100 ปี โอ้ เยอะมากเลยครับพี่นุแล้วแอบมองไปเห็นด้านหลังด้วย
ครับผม ครับ
สัญลักษณ์ด้านบนอันนี้ก็คือเป็นของเดิมด้วยหรือเปล่าครับสัญลักษณ์นี้
ครับสัญลักษณ์ที่เราเห็นก็คือพระมหาวิชัยมงกุฎใช่ไหมครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ต่างๆพระบรมราชจักรีวงศ์นะครับรวมทั้งพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยก็คือเป็นของคู่กับพระราชวังพญาไทมาแต่เดิม
ครับ
ครับผม
แล้วพอมองลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเหมือนอะไรครับพี่นุใช้เตาผิงหรือเปล่าครับด้านล่าง
ใช่ครับอันนี้เตาผิงก็อย่างที่เราได้บอกกันแต่ต้นกับน้องออมแล้วว่าพระราชวังพญาไทเนี่ยจะมีรูปแบบการจัดการสร้างลักษณะทางสถาปัตยกรรมยุโรปนะครับ
อ๋อ
ก็ทางโรมาเนสโกธิกนะครับ ก็คือเราก็จะเห็นว่ารูปแบบเนี่ยก็จะเป็นที่นิยมในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่แล้วครับ
ครับแล้วเตาผิงนี่ก็คือใช้งานได้จริงๆใช่ไหมครับ
ใช้งานได้จริงครับเราก็จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยจะมีปล่องขึ้นไปปล่องเนี่ยจะทะลุถึงหลังคาเลยนะครับ
ถึงราคาเลย
ใช่ถึงหลังคา
โอเคครับพี่นุครับพี่นุเดี๋ยวเสร็จจากที่นี่แล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่นุจะพาไปที่พระที่นั่งที่ไหนต่อครับ
ครับน้องออมครับมีพระที่นั่งอีกองค์หนึ่งซึ่งถือว่าเป็นพระที่นั่งที่สำคัญของพระราชวังพญาไทนะครับเป็นพระที่นั่งที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวประทับเป็นพระที่นั่งหลักเลยก็ว่าได้ก็คือจะมีห้องพระบรรทมที่สวยงามมากนะครับพระที่นั่งองค์นั้นเรียกว่าพระที่นั่งไวยกูลเทพยสถาน
อืมครับ โอ้ ครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปเลยนะครับน้องออมครับ
ได้เลยครับพี่นุ
ครับ
พี่นุครับห้องนี้คือห้องพระบรรทมที่พี่นุได้บอกไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับห้องนี้ก็คือเป็นห้องพระบรรทมนะครับแล้วก็เป็นห้องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งใน ของพระที่นั่งไวยกูลเทพยสถานนะครับ
อ๋อแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับพี่นุห้องนี้เนี่ยมีการใช้งานมาอย่างไรบ้างครับพี่นุ
คือ ครับผมคืออดีตใน ในพระรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวห้องนี้แน่นอนถูกจัดเป็นห้องพระบรรทมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาเมื่อ มีการเปลี่ยนแปลงเป็นโรงแรมหรือ hotel นะครับห้องนี้หรือชั้นนี้ทั้งชั้นนะครับจะเป็นชั้นที่ เป็นชั้นสวีทนะครับแล้วก็คือค่อนข้างจะมีราคาแพงมากนะครับหลังจากนั้นเมื่อสมัยตอนที่โรงแรม ได้ อยู่ปลายยุคสมัยของโรงแรมนะครับ ห้องนี้ก็ได้แปลเป็นห้องแม่ข่ายกระจาย เสียงวิทยุแห่งประเทศไทยนะครับมีการกระจายเสียงครั้งแรกของสยามนะครับในงานพระราชพิธีฉัตรมงคลของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว 25 กุมภาพันธ์ 2473 นะครับ
ครับ
ตอนนั้นพระองค์ท่านได้จัด ทำพระราชพิธีฉัตรมงคลที่พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยนะครับและพระองค์ท่านก็เปล่งพระสุรเสียงนะครับ
อืม
แล้วก็ส่ง แม่ข่ายมาทางที่ สถานีวิทยุวังพญาไท
อ๋อ
แล้วก็กระจายไปสู่บ้านเรือนของประชาชนนับว่าเป็นครั้งแรกของสยามนะครับที่เราได้ยินพระราชดำรัสหรือพระสุรเสียงของพระมหากษัตริย์
เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมครับพี่นุ
เป็นครั้งแรกครับเป็นครั้งแรก
อืม
ครับ
แล้วพอมองไปด้านบนนะครับพี่นุสวยมาก
ครับ
ภาพเขียนด้านบนนี่มีความหมายอะไรไหมครับพี่นุ
จริงๆแล้วสังเกตได้ว่าห้องพระบรรทมเนี่ยจะมีลักษณะการ ตกแต่งแบบสถาปัตย์ทางยุโรปนะครับพวก เทวดาหรือเด็กน้อยที่ล่องลอยอยู่ในนภาหรือกลางอากาศเนี่ยก็จะมีลักษณะสื่อความหมายว่าเป็นผู้ที่มากล่อมพระบรรทมนะครับก็มีดีดสีตีเป่านะครับเพราะว่าห้องนี้ก็คือห้องพระบรรทมนะครับ
แล้วเสร็จจากห้องนี้แล้วครับพี่นุจะพาไปที่ห้องไหนต่อครับ
ครับ ยังมีพระที่นั่งฝ่ายหน้าอีกหนึ่งองค์นะครับก็คือพระที่นั่งอุดมวนาภรณ์นะครับ
ครับ
เราจะไปชมพระที่นั่งอุดมวนาภรณ์กันต่อครับผม
โอเคนั้นไปกันเลยครับ
ครับผมเชิญครับ
พี่นุครับด้านหลังนี่ใช่พระที่นั่งอุดมวราภรณ์ใช่ไหมครับ
ด้านหลังของเราน้องออมครับก็คือพระที่นั่งอุดมวนาภรณ์ครับน้องออมครับก็
อืมแล้วพระที่นั่งเนี้ยครับในอดีตเนี่ยเคยมีการใช้งานอะไรมาบ้างครับพี่นุ
คือพระที่นั่งอุดมวนาภรณ์เนี่ยเราจะขอย้อนเล่าความหลังไปนิดนึงนะครับ
ได้ครับ
พระที่นั่งอุดมวนาภรณ์เดิมเนี่ยเกิดขึ้นตั้ง เป็นอาคารหลังหนึ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ
อืม
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงยังประทับอยู่พระราชวังพญาไท
ครับ
ต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสร้างพระราชวังพญาไทพระองค์ท่านก็มีพระราชประสงค์จะต่อเติมอาคารเดิมในสมัยนั้นน่ะขึ้นมาให้เป็นพระที่นั่ง แล้วก็เรียกว่าพระที่นั่งอุดมพนาภรณ์
อ๋อ
แต่ปัจจุบันนะครับน้องออมครับเราไม่สามารถเข้าเยี่ยมชมพระที่นั่งองค์นี้ได้ เนื่องจากพระที่นั่งองค์นี้ยังเป็นที่ทำงานของศูนย์อำนวยการแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าอยู่นะครับแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่ของศูนย์อำนวยการแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้ใช้ทำงานอยู่ครับ
อ๋อครับ
ครับผม
โอเคครับพี่นุแล้วต่อไปพี่นุจะพาไปชมที่พระที่นั่งไหนกันต่อครับ
ครับก็ยังมีสถานที่อีกหนึ่งสถานที่ที่เราจำเป็นจะต้องไปนะครับเพราะว่าใน พระราชวังเองเนี่ยจะมีฝ่ายหน้าแล้วก็มีฝ่ายใน
ครับ
ผมก็จะพาน้องออมเข้าไปบริเวณฝ่ายในนะครับเรียกว่าพระที่นั่งศรีสุทธนิวาสครับ
อ๋อโอเคนั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับพี่นุไปกันเลยครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
พี่โนครับห้องนี้คือห้องฝ่ายในที่พี่โนได้บอกไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับน้องออมครับห้องนี้ก็คือห้องรับรองฝ่ายในนะครับ
อืม
ผู้ที่จะเฝ้าเสด็จ สมเด็จพระราชินีนะครับก็จะต้องใช้ห้องนี้เป็นห้องรับรองครับเพราะว่าเป็นห้องส่วนพระองค์นะครับ
อื ม ครับพี่โน
ก็เหมือนที่เราไปชมมาเมื่อช่วงก่อนหน้านี้ก็คือท้องพระโรงของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
อันนี้แต่ก็นี้ก็เล็กลงเพราะว่าเป็นฝ่ายในนะครับแต่ความสวยงามก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยครับ
อืม ครับพี่โน
ครับผม
แล้วมองเห็นภาพเขียนด้านบนสวยงามมากเลยครับเป็นรูปอะไรครับพี่โนมีความหมายอะไรหรือเปล่าครับ
ใช่ ครับ ภาพเขียนด้านบนเราก็จะเห็นเป็นภาพเขียนที่นิยมในช่วงสมัยนั้นก็คือทางแถวยุโรปอะไรเองก็จะนิยมเขียนเป็นภาพเขียนพวกนี้นะครับเป็นรูปอนาโตมีของบุคคล
อืมครับ
นะครับเป็นคนสื่อถึงความว่า ความเป็นอยู่สบายความสุขสบายอย่างเช่นที่เราเห็นก็คือ มีผู้หญิงแล้วก็มีเด็กนะครับแล้วก็มีตัวแกะอยู่ในดงดอกไม้ครับน้องออมครับ
ครับพี่นุพระที่นั่งที่เรายืนอยู่ด้านในเนี้ยครับมีชื่อว่าพระที่นั่งอะไรครับพี่นุ
พระที่นั่งองค์นี้มีชื่อว่าพระที่นั่งเทวราชสภารมย์ครับน้องออม
อ๋อแล้วพระที่นั่งเนี่ยครับมีความสำคัญหรือว่ามีลักษณะพิเศษยังไงบ้างครับพี่นุ
พระที่นั่งองค์นี้เดิมก็คือท้องพระโรง ของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับจะมีพระนาม
อืม ครับ
เดิมของพระองค์ท่านปรากฏอยู่สผสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีครับ
อ๋ออยู่ด้านบน
ครับผม
แล้วก็นอกจากท้องพระโรงเนี่ยยังมีใช้ทำเป็นอะไรอีกไหมครับพี่นุ
ส่วนใหญ่ที่ท้องพระโรงหลักของพระองค์ท่านก็คือเอาไว้สำหรับพระราชพิธีสำคัญสำคัญเช่น
อ๋อ
พระราชพิธีเกี่ยวกับทางศาสนา
อืมครับ
ครับพระองค์ท่านก็ใช้เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จมาสร้างที่นี่เป็นพระราชวังพญาไทแล้วพระองค์ท่านก็มีพระราชประสงค์ที่จะใช้ท้องพระโรงองค์นี้ต่อนะครับก็เลยไม่ได้ทุบแล้วก็รื้อย้ายออกไป
ครับ อ๋อ
ครับ
ครับพี่นุแล้วสถาปัตยกรรมความสวยงามแบบนี้ครับเราเรียกว่าสถาปัตยกรรมแบบใดครับพี่นุ
คือตัวสถาปัตยกรรมน้องก็จะเห็นว่าโครงสร้างหลักเขาก็จะเป็นหลังคาโค้งครึ่งหนึ่งนะครับเป็นโดมใช่ไหมครับแล้วก็ตัวผังอาคารก็จะเป็นกากบาทอย่างนี้เราก็จะนิยมเรียกกันว่าศิลปะแบบบาเซนไทน์
ครับ อืม บาเซนไทน์นะครับพี่นุ
ครับผม ครับ
เอครับครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นุมากๆเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระที่นั่งแต่ละพระที่นั่งในตัวพระราชวังพญาไทคือดีแล้วก็ประทับใจมากๆเลยครับพี่นุขอบคุณพี่นุมากจริงๆครับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับผมครับครับ
สำหรับใครนะครับที่ต้องการจะเข้ามาเที่ยวชมภายในพระราชวังพญาไทนะครับจะมีค่าเข้าชมอยู่คนละ 40 บาท เปิดให้เข้าชมทุกวันเสาร์อาทิตย์ 2 เวลาเท่านั้นนะครับคือตอน 9:30 น.และตอน 13:30 น.ท่านใดที่ต้องการจะชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้าไปชมได้ทางแฟนเพจของ MuseumSiam Muse Trip Personal Traveler ในครั้งต่อไปเนี่ยเราจะพาทุกคนไปเที่ยวชมสถานที่แห่งไหนเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวออมขอตัวไปช้อปปิ้งที่ Muse Shop กันนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย